สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาชมเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ สำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะมีชุดคำนวณที่หลากหลายนะครับสองตัวสามตัว และสูตรก็จะมีทั้งสูตรข้ามงวดสูตรงวดต่องวดนะฮะสูตรกำลังวันนะสำหรับสูตรนี้นะครับ จัดมาให้อีกหนึ่งสูตรนะครับสำหรับเลขชุดเดียวตัวเดียวจะมาบนนะฮะ ดูว่า สูตรนี้จะแม่นยำแค่ไหนตัวไหนที่จะมา ลองไปตามดูกันครับที่ห้องคำนวณกันเลยนะฮะ ดูต่อกันครับที่การคำนวณนะฮะสำหรับชุด บน หางเดียวครับ สูตรปกติต่องวดนะฮะ หางเดียวเน้นๆนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรครับว่าใช้ตัวไหนบ้างครับ ข้อมูล สูตรนะฮะ สูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักสิบครับ ข้อมูลหลักสิบนะฮะ หลักสิบนี้ใช้หลักพัน หลักพันนะฮะ หลักพันสองครั้งครับ หลักพันสองครั้ง บวกกับหลัก สิบ บน แล้วก็หน่วยบนนะฮะ สิบบนหน่วยบน อ๋อมีเท่านี้นะฮะสำหรับหลักสิบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ หลักหน่วยนะหลักหน่วยหลักสีแดงนะครับให้มันแตกต่างกันนะฮะเห็นชัดเจนนะครับเป็นหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วย จะใช้หลักพัน บวกกับหลักร้อย บน แล้วก็บวกกับสิบล่างนะฮะ สั้นๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่การคำนวณนะฮะ ก่อนคำนวณก็ต้องไป เอาเลข ผลการออกรางวัลนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่ สิบหกเดือน สิบเอ็ดนะ รางวัลที่หนึ่งนะครับ สี่ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า สองตัวอยู่ที่สามเจ็ดนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หกศูนย์สองครับครั้งที่สองก็ สองสี่แล้วก็สอง ต่อมาก็งวดประจำวันที่หนึ่งเดือน สิบสอง สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง สองตัวก็อยู่ที่สอง สองสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หกห้าห้า ครั้งที่สอง สามแปดเก้า ต่อมาก็งวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบสอง เลขรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้านะฮะสองตัวก็อยู่ที่ห้า สอง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่สามหนึ่งครั้งที่สองก็หนึ่งเจ็ด หก มาต่อกับงวดประจำวันที่ สองเดือนหนึ่งนะฮะ สองมกรานะครับสอง เดือนหนึ่งนะฮะ แปดสามเจ็ดนะฮะแปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หกสองตัวก็อยู่ที่หนึ่งหกนะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหกเก้าสี่ ครั้งที่สองก็สามสี่แล้วก็เจ็ดนะ ต่อไปก็เป็นงวดประจำวันที่สองอ่าสิบ สิบ เจ็ดเดือนหนึ่งฮะ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเนี่ยครับงวดที่เราต้องการหานะฮะ ดูว่าจะมาตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันครับ ดูข้อมูลหลักสิบก่อนนะฮะ ข้อมูลหลักสิบ เป็นหลักพันสองครั้งนะฮะหลักพันก็คือตัวนี้นะฮะสองครั้งนะแล้วก็บวกด้วยหลัก สิบบนหน่วยบน กันใช้แค่นี้นะฮะ แล้วเราก็จะไปวางกัน นะคำนวณเสร็จแล้วก็วางที่หลักสิบกันเลยนะครับ หลักสิบนะฮะ ก็คือก่อนที่จะคำนวณนะครับทำไอ้สองขีดนี้เป็นขีดเดียวกันนะครับก็คือแปดบวกแปดได้สิบหกก็วางที่หกครับ มันก็จะมีตัวเลขที่จะบวกกันก็คือหกบวกกับสี่ได้สิบครับสิบบวกกับห้าได้ สิบห้านะครับวางที่ห้ากันเลยนะครับ ได้สิบห้าตัวเดียวนะวางที่ห้าครับ ไปตรวจเช็คผลดูนะครับว่า หลักตัวเดียวในห้านะจะมาตัวไหนนะครับเลขรางวัลที่หนึ่งของ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับก็อยู่ที่สองห้าสอง สองสองนะครับมันอยู่ที่ห้านะครับหลักสิบนะฮะ เราหาหลักสิบกันอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ ก็ไปตรวจสอบก็คือหลักสิบ เข้าที่หลักสิบงวดต่อไปนะครับหางวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองนะครับข้อมูลของหนึ่งเดือนสิบสองนะฮะ หลัก พันสองครั้ง สิบบนหน่วยบน แล้วก็ คำนวณนะครับ เสร็จแล้ววางที่หลักสิบนะฮะ ก่อนบวกนะครับชุดนี้ทำสองขีดเป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้ สองครับวางที่สองนะฮะ สองบวกกับห้า ได้เจ็ดครับเจ็ดบวกกับสองได้เก้าครับ เก้าเราก็ไปวางที่เก้าเลยครับแล้วเราก็ไปตรวจสอบดูผล ของการค้นหลักหนึ่งนะฮะ เมื่อประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองนะครับเลขที่ออกก็แปดเก้าห้าเก้าครับอยู่ที่หลักสิบนะฮะ สองตัวก็อยู่ที่ห้าสองนี่นะฮะ เก้าครับ บทต่อไปนะครับเราค้นเราหาที่หลักสิบนะฮะงวดประจำวันที่ หนึ่ง ที่สองเดือนหนึ่งนะครับ จะมาตัวไหนนะครับเราก็เอาจากข้อมูลสิบหกเดือนสิบสองนี่นะฮะ หลัก หลักพันสองครั้งนะครับหลักสิบบนหน่วยบนครับ ชุดนี้ มาวางที่หลักสิบเลยนะฮะ ก่อนบวกนะครับก็คือทำตัวนี้นะฮะจากสองขีดเป็นขีดเดียวก็คือสามบวกสามได้หกวางที่หกครับมันจะได้เลขหกนะครับบวกกับเก้าเป็นสิบห้านะฮะสิบห้าบวกกับห้าได้ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบวางที่ศูนย์เลยครับ ตัวเดียวนะฮะเราก็ไปตรวจสอบดูผล ของงวดประจำวันที่สองเดือนสิบเดือนหนึ่งนะฮะสองมกราเนี่ยฮะ เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นเจ็ดศูนย์หกนะท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์ครับเข้าที่หลักสิบนะฮะนี่ฮะ สองตัวก็อยู่ที่หนึ่งหกนี่นะฮะหลักสิบนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่างวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนอ่าสิบเจ็ดเดือนหนึ่งครับ จะมาตัวไหนเราหาจาก จากข้อมูลของหนึ่งเดือนสองนี่นะฮะ ของสองเดือนหนึ่งนะพูดกลับกันไปกลับกันมานะนี่นะฮะเป็นหลัก หมื่น หลักพันหลักพันสองครั้งหลัก สิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะฮะแล้วก็มา คำนวณกันเลยครับชุดนี้ คำนวณเสร็จวางที่หลักสิบนะครับ ก่อนคำนวณก็ทำในสองขีดเป็นขีดเดียวนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่วางที่สี่นะครับสี่บวกกับศูนย์ได้สี่ครับ แล้วก็หกบวกกับหกได้สิบนะครับ ชุดนี้มันก็ยังอยู่ที่ศูนย์อยู่นะฮะสิบก็หลังตัวหลังตัวเดียวก็คือศูนย์นี่นะฮะ ข้อมูล ของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งครับศูนย์นะฮะ หลักสิบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับสิบหลักสิบได้แล้วนะฮะเรามาดูกันที่ข้อมูลของหลักหน่วยบ้างนะฮะ นี่นะครับหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนี่มีอยู่ว่านะฮะตามสูตรนี่ก็คือพันบวกร้อยบนแล้วก็บวกสิบล่างนะครับ หลักพันนะฮะ ก็คือตัวเดิมนี่นะฮะคือแปดนี่นะฮะ เราจะหางวดของวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับจากข้อมูลของสิบหกเดือนสิบเอ็ดนี่นะฮะ เป็นหลักพัน บวกหลักร้อย หลักพันบวกหลักร้อยบนแล้วก็บวกหลักสิบล่าง สิบล่างคือตัวนี้ครับ ก็วางที่หลักหน่วยเลยนะครับ ก็เป็นแปดบวกกับหนึ่งเป็นเก้าครับเก้าบวกกับสามได้สิบสอง สิบสองก็วางที่สองนะครับตัวหลังตัวเดียวนี่นะฮะ นี่นะครับมันได้ครบแล้วนะครับสำหรับ ตัวเลขที่เราต้องการหาเนี่ยนะมันมี หลักละหน่วยนี่นะแล้วก็จะมาจับหลักละ หลักละหนึ่งตัวนี่นะฮะก็เป็นห้าสองครับตัวเดียวนี่นะฮะ ห้า แล้วก็สองครับ ไปดูผลครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับเลขรางวัลที่หนึ่งครับสี่หกหนึ่งสองห้าสอง สองตัวอยู่ที่สองสองนะครับ ตัวนี้นะฮะมันก็ออกตรงๆนะครับห้าสองเนี่ยเราหาตรงๆอยู่แล้วนะครับ เลขบนนะฮะนี่นะเราหาบนอยู่นะครับบนตัวเดียวครับได้ตัวเดียวตรงๆครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับงวดประจำวันที่สิบ หกเดือนสิบสองนะครับ จากข้อมูลของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะฮะ จากดูสูตรตามสูตรข้างบนนี้เลยนะฮะมันก็จะเป็นหลักพัน หลักร้อยและก็หลักสิบนะฮะ แล้วก็จะมาคำนวณกันเลยนะครับชุดนี้ครับ เสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยเลยนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งบวกกับสองนะครับมันก็จะได้สาม สามบวกกับสองได้ห้าครับ วางที่ห้าเลยครับ ตัวหลังตัวเดียวนะครับห้านะครับ ได้หลักสิบกับหลักหน่วยครบแล้วเราก็มาจับคู่ชุดนี้นะฮะก็คือเก้าห้าครับ เก้าห้านะครับ แล้วเราก็ไปตรวจสอบผลของการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองเลยนะครับ เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้า สองตัวอยู่ที่ห้าสองเก้าห้าครับสองห้าตรงๆครับ เลขรางวัลที่หนึ่ง บน สองตัวบนตรงๆนะครับ สองงวดติดครับตรงๆเลยนะฮะมาดูงวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่สองเดือนหนึ่งนะงวดที่ผ่านมานะครับ ดูว่ามาตัวไหนนะฮะ ตามสูตรนี้เลยครับ หลัก พัน แล้วก็หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะฮะ เราก็จะมาคำนวณกันนะสามชุดนี้นะเป็นหลักหน่วยเลยนะครับเสร็จแล้ววางที่หลักหน่วยนะครับเป็นสามบวกกับ แปดได้ สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดบวกกับห้าได้สิบหกครับวางที่หกนะครับตัวเดียวนะฮะ ตัวหลังตัวเดียวก็คือหกนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จับคู่ชุดนี้เลยนะครับ เมื่อคำนวณเสร็จแล้วก็จะเป็นศูนย์หกตัวเดียวครับ มันมีอยู่ตัวเดียวนี่นะครับเพราะว่ามัน เราหาหลักเดียวนี่นะครับ แล้วเราก็ไปตรวจสอบผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สองเดือนหนึ่งนะฮะสองมกรานะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับแปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก สองตัวท้ายอยู่ที่หนึ่งหกนะครับมันก็อยู่ที่ศูนย์หกตัวนี้ครับ ศูนย์หก ครับ บนตรงๆครับ เลขไม่กลับเลยนะจุดนี้ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราครับ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งครับ จากข้อมูลของหนึ่ง เอ่อ สองเดือนหนึ่งนี่นะครับ หลักพัน หลักร้อย และก็หลัก สิบล่างครับ สามหลักนี้บวกกันได้แล้วก็มาวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับ สิบสี่บวกกับหนึ่งได้สิบห้าครับ วางที่ห้าตัวเดียวตัวหลังครับ จับคู่เลยครับ ชุดนี้ เสร็จแล้ว ได้หลักสิบกับหลักหน่วยเสร็จแล้วก็ศูนย์ห้าครับ ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบครับ ผลการคำนวณออกมาตัวนี้ เลขหลังตัวเดียวฮะเลขสองตัวสองตัวบนนะครับนี่ฮะชุดนี้นะครับ เราหาเลขบนกันอยู่นะฮะ ได้ตัวเดียว ศูนย์ ห้าครับ มันมี ข้อมูล รู้สึกจะมาหรือยังนะสูตรนี้นะฮะ ศูนย์ห้านี่นะฮะ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกรานะฮะ มกราคม หกเก้าครับ จากช่องส่องหวยนะฮะ ช่องส่องหวยจัดให้ครับ ดูกันครับเอาไปพิจารณากันดู ว่าเลขตัวนี้ จะโดนใจ ต้องตาโดนใจกันหรือเปล่าครับนี่นะฮะเรามาดูกันชุดเต็มๆกันว่า มันมีตัวเลขตัวไหนบ้างฮะมาดูกันว่าสามงวดที่มันผ่านมา นี่นะฮะมันเข้าตรงๆกันทุกงวดเลยนะตั้งแต่ห้าสองนะฮะ เก้าห้า บนทั้งหมดเลยนะฮะห้าสองนี่นะฮะห้าสองนะครับ เก้าห้านะครับมาดูเนี้ยเก้าห้านะครับ แล้วก็ศูนย์หกนะฮะ และงวดนี้แหละครับ จะหลุดไหม หรือว่าจะมาตามนี้นะฮะ ถ้ามาตามนี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ยสองตัวนะฮะ ครั้งเดียวเลยครับพิจารณาดู ชอบก็จัดดูนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับดูไว้แค่เป็นแนวทางได้เลยนะฮะ สำหรับแอดก็ จะ จัดหาตัวเลขที่ เป็นสูตรคำนวณที่นะครับมาให้ดูกัน ทุกๆวันเลยนะฮะวันละงวดวันละสูตรนี่นะฮะ ส่วนมากแล้วจะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะฮะ หรือว่าเห็นว่าบางตัวบางครั้ง สูตรไหนที่ เลขมันเดินดีอยู่ก็จะคงสูตรไว้แล้วก็ปรับใหม่นะฮะ มันก็จะเห็นว่าแม่นมาทุกงวดเลยนะครับบางทีก็บางคนก็จะบอกว่าแม่นหลังหวยออกก็ใช่นะมันแม่นหลังหวยออกจริงๆนะแต่ว่างวดนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าล่วงหน้าเนี่ยมันจะออกอะไร หรือ คนที่บอกว่ารู้นะก็เดากันทั้งนั้นนะฮะก็เดาจริงๆเลยนะฮะ แต่มันก็มีสูตรการคำนวณเนี่ยฮะไม่ใช่ว่าหลอกลวงหรือว่า ไปโกหกหรือว่าไป อะไรทั้งนั้นนะฮะ ทำให้ดูให้เห็นชัดๆเลยว่ามันมีเส้นทางของมันนะฮะ คือบางคนบอกว่าจะมาหลอกลวง ไม่หลอกลวงหรอกครับท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันอยู่ที่ท่านนะฮะ ก็เพราะว่าเส้นทางของการคำนวณมันก็เห็นผลการชัดๆเลยว่าตัวเลขมัน มาอย่างไงนะครับเราไม่ได้หลอกลวงหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ การตัดสินใจใดๆขึ้นอยู่ที่ท่านนะครับ เราเพียงทำการคำนวณให้ดูสูตรเท่านั้นนะครับว่าสูตรนี้มันมาอย่างนี้นะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับ ก็อยู่ที่โชคที่ลาภที่ดวงของท่านด้วยนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะ แอดก็ ภาวนาขอให้ถูกกันทุกคนขอให้ชอบกันทุกคนนะฮะ หรือว่าก็ขอให้เลขนี้มานะฮะ ขอให้รวยๆครับทุกคนเลยครับ จะเป็นการดีที่สุดเลยฮะถ้าหวยมันเข้าแล้วก็ถูกกันทุกคนแอดก็คงจะดีใจนะฮะว่าสูตรของแอดก็ทำให้ คนรวยคนได้ยิ้มได้นะฮะมีความสุขกัน เท่านั้นนะฮะจุดประสงค์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ขอให้รวยครับสำหรับ งวดต่อไปไอ้วิดีโอต่อไปก็คงจะยังเหลือนะฮะสูตรสามตัวกันอยู่นะฮะลองตามกันดูนะว่าจะมี ชุดไหนมาให้ดูสูตรตัวไหนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะหมดข้อมูลไปเท่านี้นะบทมาตั้งเยอะแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะกดติดตาม ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ